สงสัยว่า แค่สวดมนต์ ทำไมถึงมีประโยชน์ได้มากมายขนาดนั้น ท่านหลวงปู่ท่านบอกว่า กรรมฐานที่เองทำ มันไม่ใช่ธรรมดาหรอก เองสวดมนต์ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาหรอก บางคนนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ สวดมนต์มันมีประโยชน์อะไรมากมายขนาดนั้นหรือ มากค่ะ ไม่ใช่น้อยๆท่านบอกกายกรรม วจีกรรม ปิดสนิทแล้ว ไม่มี ตอนที่สวดมนต์ชั่วโมงนั้นไม่มี มีมโนกรรมเท่านั้นเอง การนึกเท่านั้นเอง แต่กิเลสตัณหาหายไปไม่มี แล้วบุญที่เองทำในอดีตน่ะ ชาติที่แล้วนู่นเองเคยทำมา จากทานที่ทำมาเนี่ย พวกที่สร้างถนนหนทาง สร้างวัด สร้างพระ สร้างสาธารณประโยชน์ ซึ่งยังมีคนใช้อยู่ อย่างพระยังมีคนกราบอยู่เนี่ย ลมหายใจเองก็เป็นบุญแล้วนะ จากสิ่งที่เองทำแล้ว เองทำมามากเท่าไหร่ หายใจเข้ามามากก็ได้มากเท่านั้น ได้มากเท่านั้น ดังนั้นสวดมนต์ไปด้วย บุญในอดีตเข้าช่วงนั้นนะ ลมหายใจเข้าออก ไหนจะศีล ไหนจะบทที่เองสวด กรรมฐานที่เองทำ ตอนนั้นแหละ มากมหาศาลเลย ที่เราฝึกทุกวันนี้ บางคนว่าทำไมเอ๊ะ มันไม่ไปไหนมาไหนเลย อารมณ์ไง บางคนตั้งแต่เด็กเลย ชอบช่วยเหลือคน ชอบให้ทานไปไหนก็ให้ทาน รู้หรือเปล่าว่า สิ่งที่ตัวเองทำน่ะ บุญมันเข้าทุกลมออกเลย ท่านว่าถ้าอารมณ์ดีนะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีมันก็ตัดเลย ค่าตัดตอนบุญไม่เข้า มันก็บันทึกในสิ่งที่เองเป็นตอนนั้น อารมณ์ไม่ดีตอนนั้นก็บันทึกเข้าไป แล้วเองเสียดายไหมล่ะ ท่านก็บอก เองลองนึกดิ นั่งนึก นั่งนึก ว่าบุญมันเข้าได้ยังไง สมัยฝึกกับท่าน ท่านให้ดูนะฮะว่า เอ๊ะ บุญมันมาจากไหน ท่านรู้ อย่างท่านที่สร้างบุญสร้างบารมีมา ในอดีตท่านทำยังไง อย่างข้าก็นั่งอยู่เนี่ย เอ็งลองดูสิว่าบุญมันมาจากไหน มันก็มาจากโลก โลกที่เราอยู่ทุกวันนี้ ที่ท่านทำไว้ในอดีตนั่นอะ ซึ่งยังอยู่ ถ้าไม่ยังอยู่ก็หมดไปแล้ว บุญไม่มีแล้ว ก็ต้องทำบุญใหม่ เหมือนชีวิตเรานี่อะ เรามากินบุญเก่าหรือมาทำไมอะ ในอนาคตเองก็ไม่มีอะไรแล้ว เหมือนเองไม่ฝึกไว้ เวียนว่ายตายเกิดเองก็ไม่รู้ ว่าตายจะไปไหน เองควบคุมธาตุไม่ได้ เองจะไปไหนล่ะ ท่านว่าพุทธศาสตร์มันไม่มีอะไรซับ ท่านบอกท่านให้ฝึกการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ โลกมันติดไม่ได้หรอก ยากดีมีจน อะไรก็ติดไม่ได้ ขอให้พิจารณาเรื่องบุญกับบาปเท่านั้นล่ะ หลักใหญ่เลย การสวดมนต์ การสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคน แต่ควรรู้หลักที่ถูกต้องด้วย บทสวดมนต์ก็ไม่ต่างกับเพลง เป็นการแต่งคำสรรเสริญ หรือนำหลักธรรมมาย่อ ปรับรูปประโยคใส่ทำนองให้ท่องจำได้ง่าย การสวดมนต์ที่ดีต้องเข้าใจความหมายด้วย คริสต์ อิสลาม เขาสวดแล้วเข้าใจ โดยเน้นสวดบูชาสิ่งสูงสุดคือพระเจ้า สวดถวายด้วยจิตที่ให้ แต่คนพุทธจำนวนมาก กลับแปลไม่ออก และสวดเพื่อเอา คือสวดเพื่อหวังบุญ ขอพร ขอโชคลาภ และแทนที่จะสวดบูชาพระศาสดา กลับไปสวดบูชาเทพ ผี นางกวัก หวังจะให้ช่วยเรื่องต่างๆ แต่กลับไม่รู้ว่าการระลึกถึงสิ่งใด พลังสิ่งนั้นจะมาปรากฏอยู่ในใจเรา ไหว้พลังผีก็เข้ามาในตัว ไหว้พระพุทธเจ้า พลังพุทธะก็ปรากฏขึ้นในใจ เมื่อทำเป็นประจำ พลังจะเข้มข้นอาจถึงขั้นขอพรจากตัวเองได้เลย จะบูชาทั้งที่เอาสิ่งสูงสุดเลยไม่ดีกว่าหรือ สมเด็จโตท่านมีคาถาสั้นๆ พุทธังสารนังคัจฉามิ ท่านสวดด้วยจิตแน่วแน่ ด้วยขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระรัตนตรัย จึงเป็นเกราะป้องกันได้แม้แต่คุณไสยหรือภูตผีปีศาจ บทพาหุง คือการเล่าเรื่องพระพุทธเจ้าชนะปัญหา ทั้งคนใส่ร้าย ช้างตกมัน ให้ท่องสวดบ่อยๆ เพื่อดูเป็นตัวอย่างว่า พระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหน แต่ท่านกลับชนะด้วยการไม่โกรธ ไม่ตอบโต้ ให้อภัย ดังนั้นเราจะต้องเอาอย่างท่าน แต่ทุกวันนี้กลับเผยแพร่ในเชิงอิทธิฤทธิ์ว่า สวดบทพาหุงร้อยแปดจบ แล้วจะชนะทุกอย่าง จะร่ำรวย เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ว่า การฟังธรรม สวดมนต์สมาธิดีต่อสุขภาพ คลื่นเสียงจากการสวดไปกระตุ้นต่อมในร่างกายทำงานดีขึ้น ลดการหลั่งสารพิษที่ทำลายภูมิคุ้มกัน และก่อโรคมากมาย กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนตัวดี เช่นซีโรโทนิน ออกซิโตซิน เอนโดฟิน ส่งให้อ่อนเยาว์แก่ช้า ภูมิคุ้มกันและเผาผลาญดีขึ้น ผู้ป่วยใช้ยาน้อยลง อัตราการรอดตายสูงขึ้น สมองมนุษย์มีสามส่วน หนึ่ง ส่วนจิตสำนึก รู้ผิดชอบชั่วดี สอง ส่วนความจำและอารมณ์ สาม ส่วนเล็กสุด สมองแบบสัตว์เดรัจฉาน การเอาตัวรอด กิน สืบพันธุ์ การสะสมความโกรธ เกลียด เห็นแก่ตัว ความเครียด จะทำให้สมองส่วนสัตว์โตขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ต่ำลงเรื่อยๆ การผิดศีลแต่ละข้อ ก็ส่งให้เกิดเครียดสะสม และมีผลต่อสมองด้วย เช่นการฆ่าสัตว์ การขโมย เป็นชู้ พูดคำหยาบ การกินเหล้า จะกระตุ้นการพัฒนาสมองส่วนสัตว์เดรัจฉานให้เติบโต และกดสมองส่วนจิตสำนึกไว้ เมื่อผิดศีลบ่อย ต่อมาจะคิดอะไรเหมือนสัตว์ ห่วงแค่การกิน ถ่าย ผสมพันธุ์ และเอาตัวรอด นานวันเข้าจะไม่เข้าใจเรื่องบุญคุณ ศีลธรรม มารยาท เห็นชัดสุดคือเวลากินเหล้า สมองจิตสำนึกจะถูกกด และปลดปล่อยสมองแบบสัตว์ออกมา เวลาเมาจึงอาจทำตัวไม่ต่างกับสัตว์ ไม่สามารถเข้าใจเหตุผลได้ เวลาหิวจัด เศร้าใจ ร้องไห้ เครียด เป็นภาวะที่สมองสัตว์เดรัจฉานทำงาน การสั่งสอนหรือลงโทษในเวลาไม่พร้อม จะทำให้ไม่สามารถจดจำคำสอนหรือเข้าใจเหตุผลจนเลิกทำผิด แต่ไม่ทำผิดเพราะกลัวโดนลงโทษเท่านั้น พอเผลอหรือมีโอกาสก็จะทำอีก พระพุทธองค์จะสอนใคร ยังทรงรอให้เขากินอิ่ม นั่งพักให้หายเหนื่อย หรือให้สภาพจิตเขาพร้อมจะรับฟังก่อนเท่านั้น เรื่องของสมอง ทำให้เข้าใจชีวิตมากขึ้นว่า การกระทำแต่ละอย่าง แม้การรักษาศีล ก็เพื่อคงจิตสำนึกไว้ ไม่ให้จิตไหลลงต่ำเท่าสัตว์เดรัจฉาน ไม่ใช่ถือศีลเพื่อให้อยู่กันอย่างปกติ หรือเป็นหน้าที่ที่ควรกระทำ จิตที่สะสมนิสัยแบบสัตว์เดรัจฉาน ตายไปก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่คือกฎทางวิทยาศาสตร์ที่นำมาอธิบายหลักทางศาสนาได้ว่า ทำไม มนุษย์ต้องมีศีลห้า สมองส่วนสัตว์เดรัจฉานจะพัฒนาโตขึ้นและควบคุมคนนั้นได้ ยังมีปัจจัยอื่นอีกมากมาย เช่นการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ ให้สังเกตว่าการฆ่าในเกมก็ส่งให้เครียด และความสะใจที่ได้ฆ่าหรือทำร้ายสิ่งอื่น การขโมยผักในเฟซบุ๊ก ก็ผิดศีลข้อสองชัดเจน เพราะมีเจ้าของ เจ้าของมีการหวง รู้สึกเสียดาย เสียใจเมื่อต้องสูญเสียของไป เป็นการเพิ่มความเห็นแก่ตัวให้กับผู้เล่นที่ชอบไปขโมย สิ่งเหล่านี้ส่งต่อไปยังสมอง สะสมนิสัยขี้ขโมยไว้ สมองส่วนสัตว์ก็จะเจริญเติบโตได้ดี พอในชีวิตจริงจะเริ่มเห็นการขโมยหรือการเอาเปรียบคนอื่นเป็นเรื่องปกติ เพราะสมองส่วนจิตสำนึกไม่ได้ถูกพัฒนาหรือถูกกดไว้จากการกระทำเป็นประจำของตนเอง การสวดมนต์ การฟังธรรม หรือเพลงบรรเลง การไปทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์ จะช่วยปรับคลื่นสมองให้สงบลง ลดความเครียดสะสม ป้องกันสมองส่วนสัตว์เดรัจฉานเติบโต ทำให้ความจำดีขึ้น มองโลกแง่ดีขึ้น รู้ผิดชอบชั่วดีมากขึ้น มองเห็นความจริงได้ชัดขึ้น ในคนทั่วไป มักจะมีคลื่นสมองในระดับเบต้า แต่การทดลองพบคนประสบความสำเร็จ มีคลื่นสมองทั้งสี่แบบสลับกัน เบต้า อัลฟา เทต้า เดลต้า จิตที่วุ่นวาย คลื่นสมองที่วิ่งเร็ว ทำให้จดจำได้น้อยลง คิดวิเคราะห์อะไรไม่ลึกซึ้ง จะมองโลกในแง่ร้าย หงุดหงิดโมโหง่าย ก้าวร้าว มีงานวิจัยทั่วโลกยอมรับว่า คลื่นสมองที่สงบลง ทำให้เรียนเก่ง อารมณ์ดี และ ไอ คิว สูงขึ้น ถ้ามองในแง่นี้ จะเห็นว่าแค่การสวดมนต์ ก็ป้องกันจิตไหลลงต่ำ ทำให้ร่างกายแข็งแรง สมองส่วนมนุษย์สมบูรณ์ สามารถคิดงานได้ลึกซึ้งขึ้น เมื่อฉลาดและอารมณ์ดี ก็ส่งผลต่อชีวิตที่ก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน หรือมีความสุขกับชีวิตประจำวันได้มากขึ้น เป็นการยืนยันด้วยหลักวิทยาศาสตร์ว่า การสวดมนต์ทำให้ชีวิตดีขึ้นได้จริง ยังมีการทดลองเรื่องโมเลกุลน้ำและออร่า พบว่าเสียงสวดมนต์ช่วยให้โมเลกุลมีรูปร่างสมบูรณ์ และเรียงตัวเป็นระเบียบ แสงพลังออร่ามีสีที่บ่งบอกถึงพลังงานในเชิงบวก สำหรับบทสวดที่นำมาทดลองของชาวพุทธ พบว่าบทพุทธคุณอิติปิโส เป็นบทที่ให้พลังงานดีที่สุด คุณดังตฤณเคยกล่าวไว้ว่า ชาวพุทธเรามีของดีอยู่กับตัวแล้ว ไม่จำเป็นต้องพกเครื่องรางของขลังอะไรอีก แค่สวดพุทธคุณเป็นประจำก็พอ ซึ่งครูบาอาจารย์อีกหลายท่าน ก็ยืนยันว่าสวดบทพุทธคุณดีที่สุด หลวงพ่อพุทธานิโย ได้เทศน์ว่า หลวงพ่อเอาแต่ปฏิบัติภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ อยากได้อะไรก็มีคนเอามาให้ แม้แต่เหล็กไหล ได้มาเขาให้ปาลงน้ำ ไม่กี่วันก็กลับมาอยู่ในพานดอกไม้ อยู่ลึกเข้าไปในดอกบัวที่กลีบปิดสนิท กระแสความดีเป็นพลังดึงดูด และนำสิ่งดีๆมาให้ได้จริงๆ ไม่ต้องไปอ้อนวอนขอพรจากใคร ทำดีแล้วสิ่งดีๆจะมาเอง การสวดมนต์ หากมองในแง่มุมวิทยาศาสตร์ ก็ส่งผลดีหลายด้าน เป็นการทำบุญที่ง่ายที่สุด โดยไม่ต้องใช้เงิน หมายเหตุ ควรสวดมนต์แบบถูกต้อง เต็มใจ เกิดความเพลิน ไม่ใช่สวดไปเครียดไป เพราะโดนบังคับ หรือแปลไม่ออก ซึ่งทำให้เบื่อง่าย เพราะไม่เข้าใจความหมาย สำหรับเด็กและคนเริ่มต้นให้สวดภาษาไทยล้วนก็ได้ ซึ่งดีกว่าและก่อให้เกิดปัญญากว่าการสวดมนต์แบบงมงาย ที่ไม่รู้ความหมายแล้วคิดว่าเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ผลดีจากการสวดมนต์ฟังธรรม มีได้กับคนทุกวัย เพราะเมื่อคลื่นสมองสงบช่วยให้คิดลึกซึ้ง แก้ไขปัญหา ธุรกิจการงานและชีวิตก็จะดีขึ้น แต่ก็ควรเลือกระดับให้เหมาะสมในแต่ละคนด้วย